เนื่องจากปัจจุบันนี้ เราใช้ชีวิตที่รีบเร่ง รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายมากเกินไป เราจึงหันกลับไปสู่ธรรมชาติ โดยชุมชนได้ร่วมมือกันปลูกพืชสมุนไพร และนำมาทำเป็นน้ำคลอโรฟิลล์ดื่มเพื่อปรับสมดุลให้กับร่างกายได้อีกด้วย
กระชายเนี่ยมีส่วนผสมทำให้เกิดกระตุ้น ต่อมไร้ท่อ ซึ่งบางต่อมไร้ท่อบางตัวเนี่ยช่วยในเรื่องของมะเร็ง เรื่องของความดันเบาหวานเนี่ยมันเป็นโรคยอดฮิตของเราอยู่แล้ว
ใบเตยใบบัวบก
แข็งแรง ด้วยน้ำกระชาย
เป็นการทำน้ำคลอโรฟิลเพื่อสุขภาพนะคะ สมุนไพรที่เราใช้ก็มีพวกใบเตยใบยะนางแล้วก็ใบบัวบกค่ะ มันจะหาง่ายแถวพื้นบ้านเรานะคะ ปลูกง่ายขึ้นง่ายค่ะนะดื่มแล้วเป็นเพื่อสุขภาพนะคะทำให้ร่างกายสดชื่นค่ะ ยิ่งแล้วหน้าร้อนนี่ก็ไปแช่เย็นใส่น้ำแข็งนิดนึงกับผสมกับแก้วก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ จะสดชื่นนะคะ
ดังคำที่ว่า สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง นักข่าวพลเมืองบ้านบางพูน รายงาน